แก้วเป็นสำเภาทอง ที่ข้าศึกเป็นซึ่งพระกุฏิยา
แย้มบุษบง น้องชาย พี่น้องจะหนี ทางไหน เมื่อพ่อแผ่นดิน ผิดอภัย น้ำตาต้องไหล หลีกลี ราร้อนร้อนแช่หล่นลวง แดดินสิ้นดวง ร่วงดับ ยินยอมโยกย้ายได้ขยับเราคงต้อง พักเป็นที่ นี้ไม่ชนะ องค์พระชนก ขึ้นจากสังโบ ของระนี
ฟังนะลูก พ่อยกเจ้าทั้งสองคนได้เป็นทาสให้กับพระพราหมณ์เฒ่าชูชกแล้วนะลูก ไอ้พราหมณ์ชูชก เราเพิ่งจะยกลูกให้ กลับมาตีลูกต่อหน้าพ่อตีปลาต่อหน้าใส่ ไอ้เฒ่าชราตาชูชกไอ้เฒ่าชั่วไม่ดูเลย เดี๋ยวหมากัดจะได้
ใจเย็นลูกใจเย็น หลวงพี่ หมาหลวงพี่ด้วย เสด็จพ่อ ขวัญเอ้ยขวัญมา มาแล้ว โอ้ หมายังไม่ชอบเลยคิดดู สมเด็จไปสนอง
สีเดียวกับหมาเลยนะ
หมาสวยกว่า
ชูชก
เจ้าค่ะ
เราขอโทษ
เจ้าค่ะ
เราลืมตัวไปว่า เรายกลูกรักเราทั้งสองให้กับพระพราหมณ์ไปแล้วพระพราหมณ์จะดุจะด่าจะตบจะตีก็เป็นสิทธิ์ของพระพราหมณ์
เจ้าค่ะ
เข้ามาเถอะลูกพระพราหมณ์ชูชก
ก่อนไปผมก็ไม่ได้เห็นเขาสังเกตนะเขาเลย
ใจแน่ไปก่อนตา
เกิดหาชาลี ฟังพ่อดีนะลูก บัดนี้เจ้าทั้งสองได้เป็นทาสตาสีตาสายกับตาพรามเข้าชูชก เขารีบแล้วรีบขาย เข้ามาแล้วรีบไป อย่าดื้อดึงว่าเป็นลูกกษัตริย์ชาติเชื้อวงศ์เกตราช บัดนี้แม่มัทรีของเจ้ายังไม่กลับมาจากป่าหิมพานต์ มีอะไรจะสั่งเสียถึงลูกก็สั่งมาเถอะลูก
การครั้งนี้ ชาลีเองเข้าใจถึงพระโพธิญาณ รู้ซึ้ง ว่าเป็นเช่นไรแล้ว หากชาลีไม่ตายชาลีจะกลับมาทดแทนบุญคุณเสด็จพ่อและเสด็จแม่ หากว่าแม้ชาลีตายไปแล้วเราก็ ชาลีเอง จะขอเกิดเป็นลูกเสด็จพ่อเสด็จแม่ในทุกๆชาติไป
ทุกถ้อยคำของเจ้า พ่อจะบอกให้แม่เจ้าได้รับรู้กันหาแล้วลูกมีอะไรจะสั่งถึงแม่ไหมลูก
เสด็จพ่อใจร้ายฉัน ขออธิษฐานว่าเกิดชาติหน้าจะไม่ขอเกิดเป็นลูกเสด็จพ่อชูชาติไปเพคะ
กันหา เจ้าอธิษฐานมาแบบนี้ คงไม่ได้พบได้เจออีกแล้วในศาสนาพุทธนะ เอาละพ่อพราหมณ์
เจ้าค่ะ
เราไม่อยากเห็นลูกรักของเราทั้งสองต้องตกเป็นทาสของพ่อพราหมณ์ไปตลอดชั่วชีวิต เราขอตีค่าไถ่ตัว
เช่นไรเจ้าค่ะ
ชาลีเป็นชาย
เจ้าค่ะ
เงินทองอย่างละพันตำลึง
เจ้าค่ะ
กันหาธิดานาคค่าทาสช้างม้าวัวควายเงินทองอย่างละร้อย หากลูกรักของเราทั้งสองหาทรัพย์สินให้กับพ่อพราหมณ์ได้แล้ว
เจ้าค่ะ
ขอให้พ่อพราหมณ์ปล่อยตัวลูกรักของเราทั้งสองให้เป็นอิสระด้วยนะพ่อพราหมณ์
ได้เจ้าค่ะ
เอาละพ่อพราหมณ์
ถ้าเช่นนั้น ทำอะไรอ่ะ ฉันจะเปียกไหม
เราขอหลั่งน้ำสิโนทกให้กับท่าน อีกทางทานังทานในครั้งนี้ให้กับสมเด็จพระโพธิญาณด้วยเถิด เราขอยกลูกรักของเราทั้งสองให้กับพ่อพราหมณ์เลยก็แล้วกัน
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
เป็นไรแล้วนะของขึ้นหรือไง
หนาว อย่าเล่นเยอะเลย
พ่อ
เดี๋ยวเกินเวลา เกรงใจญาติโยมเขา
หนูไม่อยากไปเลยอะ
ตาจ๋า ขอให้หนูได้พบเสด็จแม่ก่อนได้ไหม หนูยังไม่ได้พบเสด็จแม่มัทรี เจ็บเหลือเกิน ตา เจ็บแล้ว
กูอยากมาว่าไอ้เกียร์ดิ ไอ้ตีกูอีกนานไหม เฮีย
เสียงเขาฟังกันร้องไห้ไปแล้ว
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวกูจะไปฟ้องปวีณา
แม่ชีสะดุดตะบะแตกเลยนะ
กำลังจะบอกอาจารย์เต่าเลย
ไม่
ว่าแม่ชีคุมสติไม่อยู่ ไปเอาพระไตรปิฎกมาให้อ่านหน้าแรกเดี๋ยวนี้ แม่ พระไตรปิฎกหน้าแรก สตินะแม่สติ
นวะโอวาท นวะโอวาท
เฮ้ย ไม่อยากไปใช่ไหม
หนูไม่อยากไปเลย
ไม่อยาก
เจ็บแล้ว เฮ้ยตี ตีเขาตีเขา เจ็บแล้ว
หลวงพี่หมาไปไหนหลวงพี่หมาไปไหนปล่อยให้กัดผู้ชกเลยพี่ หมาไปไหนหลวงพี่
แม่ช่วยหนูหน่อยแม่แม่ชีจ๋าเขาตีหนูไม่เอาแม่
เฮ้ย แม่ชีคุมสติไม่อยู่หยุด
แม่ตีหนูอ่ะ
แม่พุทโธแม่พุทโธ แม่พุทโธ แม่หานไปหาอาจารย์เต่าอาจาร
แม่ตีเลย
ย์เสกที แม่ ฮะ
โอ้โห เสียงแน่นๆทั้งนั้นเลยนะแม่ชีเนาะแม่ ตีมันโกรธใครมา
นะ ถ้าไม่อยากไป เหนื่อยว่ะ ต้องไปไหมหาอะไร
เป็นครับเป็นครับ หนูร้องได้ครับ
หาเงินมาขายตัว ถ้าจะไปด้วยกันเป็นใคร
ขอรับ
ตกลงไหมโอเคไหม
ค่ะ
โอเคไหม
โอเลค่ะ
โอเคไม่ใช่โอเลลูก พูดก็ไม่ชัด โอเล
ถ้าไม่อยากไป หาเงินมาไถ่ตัว กรรมการเจ้าขา ผมขอบาทสองใบครับ กรรมการ
มอบบัตรสองใบให้กับนักแสดงหน่อยครับ
แม่ไปไหนแล้วแม่ แม่จ๋า
แม่รำคาญชูชกไปแล้ว อยู่ไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวร้องไห้สงสารกันหาชาลี
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมแจ้งให้แม่ทราบนะท่านผู้ชมทราบนะครับ การไถ่ตัวกันหาชาลีเป็นรอบสุดท้าย หากท่านมีลูกมีหลาน ไถ่ตัวกันหาและชาลี อุทิศบุญในครั้งนี้ ให้กับลูกหลานของพระคุณท่าน นะที่มีชีวิตอยู่นะแม่ ทำการงานก็ขอให้เจริญ ไปทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง นะแม่นะ ทำบุญแทนตัวกันหาและชาลี ใส่บาตรที่ทางวัดจะเตรียมไว้ ถ้าทำทานให้เด็ก ใส่ถุงนะแม่นะ ถือว่าเป็นค่าการศึกษาให้เด็กๆเราให้กันให้รู้เรื่องนะแม่นะ ว่าอันไหนสมควรใส่บาตรอันไหนสมควรใส่ถุง
มันก็ดีอยู่แล้วแต่เมื่อกี้เนี่ย
ช่วยหน่อยนะแม่นะพี่นะ
ช่วยกันหน่อยนะ
ใครตัวกันหาและชาลี
ไม่ตอน เดี๋ยวตอนนี้เอาบาท
หอนมันกำลังคล่องๆอยู่นะโยม
ส มันกล้อง
ใช่
เดี๋ยวปีหน้าหนูเอาเครื่องเสียงมาลงถ้าหานะ หนูมีฮอนหนูมา
หอนแม่สู้ของสองพันโทได้ไหม
ของเขาน่ะดีแต่มันยากต่อเขาเพราะเรามาอยู่ตรงนี้
นะ อ๋อ
มันปรับยาก
ครับ
เราก็เล่นเหนื่อยจริงไหมพี่
อืม
แกก็สุดวิสัยกันแล้วไม่รู้จะปรับยังไงแล้วถ้าแกไม่ไหวนะพี่นะ
เป็นไง
แกปิดเลย
ว้าย ถ้าจะแสดงไม่เอาแล้ว รางวัล
ได้ยังไอ้หนูมานี่ลูก
ไม่ ใส่
จะทำบุญกับทางวัดนะแม่นะใส่บาตรนะเอาเชิญจ้ะ
ชาลีกราบกรานทุกท่าน เสียก่อนชาลีเดือดร้อน ว่าใคร ทั้งหลายชูชกเคียนตี น้องพี่แม่ตา จะทำอย่างไร ว่าใจร้อนร้อนถูกฉุดกระชากและลากถูกดูสิถูกจะขาดใจร้อนจากพระชนกเหมือนวิหกจากคอน เป็นภาพสะท้อนสุดแสนอาลัยโอ้ยจากทั้งนี้เจ็บเลยและบิดา พี่น้องชายฟ้า ไปอยู่ที่ไหน
แม่
ไม่รู้
รองเท้ารองเท้าแม่อย่าปล่อยไว้
ว่า แต่จากใจ
เอารองเท้าขว้างมาเลยแม่
แม่เจ้าอยู่ไหน ก็ช่วยดูที จะหลั่งน้ำตา สุดอาลัย นาทีใจร้ายปีกซ้ายปีกขวา สงสารแต่น้องเจ้าโศกา เจ้ากันหา แสนอาลัย จากทั้งนี้ และบิดา นึกว่าเป็นทานน้อยได้ไหม ถ้าขายตัวหนูกลัวขาดการพี่น้องหญิงชายก็ช่วยหนูทีชาลีเห็นน้องต้องร้องไห้จะทำอย่างไร อย่างไรกันลี ชูชกใจร้าวไม่ไหวเพียนตี ไม่เคยปราณีพี่น้องสองเรา โอ้แม่จ้า ไม่อยู่ที่ไหน อยู่ไกลหรือไกล ได้ยินหรือเปล่าแม่มาคันทุกนั้นบรรเทา พี่น้องสองเรานั้นเฝ้าแต่รอขอเงินขายตัวพ่อแม่ทุกท่าน นึกว่าสงสารหนูบ้างเถิดน้องสร้างบุญกุศล มั่งผลมีพอ ทั้งแม่และพ่อขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยถูกเงินล้าน ทุกท่านที่มาวันนี้ขอให้ร่ำรวยถูกหวยครับเมีย บุญคุณ วันนี้ ลูกจะไม่ ขอ ลืม
ขอเสียงปรบมือให้กับพระเอกศรเพชรสมพรด้วยนะครับ
เสียงปรบมือหน่อยครับ จ้าอ่ะคุณลูกครับ มีอีกคนหนึ่งที่สำคัญเลยเดี๋ยวให้พี่กุ้งเปิดตัวดีกว่า
วันนี้นะครับ
จ้ะ
นอกจากปัญหาชาลีแล้วนะครับเรามีตัวแถม
ยังไง
ชาไทย
ชาไทย ใคร
สายเลือดของน้องวิรดาวงเทวันนะครับน้องวาคิน วงเทวันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องวาคินด้วยนะครับ
จ้า วาคินออกแล้วอยู่ข้างบน พบกับน้องวาคินวงเทวัน ทายาทของเอกวิรดาวงเทวัน
ขอบคุณ
เสียงตบมือหน่อย
การุณ ชุบลูกหลาน
ลำด้วยเห็นไหม ไม่ธรรมดา
สุราลูกกุ้งสุธิราชพระเอกชัยนาทรู้จักกัน
แม่เอาใส่กระเป๋า
ลูกชายแม่วิรดา ขอกราบวันทา ท่าน แม่ ยังอยู่นะ อยู่ที่โรง พยาบาล
แม่ยังทรงอยู่โรงพยาบาล
จึงมอบหมายหน้าที่ ทั้งเวทีเป็นที่สำคัญ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะสำหรับพระเอกวาคิน
จึงสืบทอดเจตจำนง จากสาวงเทวัน
ปรบมือ
มือให้หน่อยจ้า
รับรางวัลนะครับวาคินขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห
วาคิน
หากระเป๋าไม่เจอนะหากระเป๋าไม่เจอ
แนะนำตัวหน่อยสิลูกชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องวาคินครับ
น้องวาคินนะครับ บอกเขาไปที่เราเป็นลูกใครลูกเราลูกใคร
ลูกพ่อแม่ครับ
ลูกพ่อแม่
เป็นลูกพ่อแม่
เออเนาะ
ถูกแล้วล่ะ ลูกของน้องนิรดานะครับสายเลือดนะครับก็ฝากไว้กับแฟนๆทุกคนด้วยมีร้องอะไรอีกไหมลูก ร้องเพลงเหรอ อ่ะ เอาเสียงปรบมือดังๆใครจะตบรางวัลให้กับวาคินได้เลยนะเวลานี้นะครับ
แม่
ร้องเพลง วันนี้ชาไทยมาแบบไม่ธรรมดาเต้นด้วย
อ๋อมีเต้นด้วยนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เสียงตบมือหน่อยจ้า
วันไหว ถึงเธอไม่หายไม่หาย ขอบคุณครับ
จะได้พบหัวใจคนดี รักกันนะ อยากให้เธอสนองอยากเป็นเจ้าของอยากให้เธอเต็มที่แค่รักคนเดียวก็อยากให้รอเต็มที่ คิดถึงเธอทุกทีได้โทรหา หัวใจ ไร้คู่ที่อยู่กับความไม่ว่างอยากรบกวนเธอมารักกันนะรักกันนะรักกันนะคนนี้
แอบชะแงชะแง
ได้แต่ชะเง้อชะเง้อ ได้แต่เพ้อแต่เพ้อถึงเธอ
คนนี้คนนี้
แต่เคยพบมาสวยกว่าคนไม่มี บอกทุกทีว่าอกหวั่นไหว แอบชะเง้อชะเง้อได้แต่ชะเง้อชะเง้อ ได้แต่เพ้อแต่เพ้อถึงเธอ
ไม่หายไม่หาย
ตั้งใจหน้ากันนึกวันมาทั้งทันใด จะได้ความหัวใจคนดี
โซโล่
อยากให้เธอสนองอยากเป็นเจ้าของอยากให้เธอเต็มที่ แต่รักคนเดียวก็อยากให้รอเต็มที่ คิดถึงเธอทุกทีได้โทรหา หัวใจไร้คู่ที่ว่ากับคนไม่ว่างอยากรบกวนเธอมา รัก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 คนนี้
โอ้โห มาโซโล่เฮ้ย รอเรือชัดมาก
ชอบตรงนี้แหละชอบตรงรักกันเนี่ยชอบตรงนี้แหละ
เฮ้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  เจ๊
หัวใจไร้คู่ที่อยู่กับความไม่ว่างอยากรบกวนเธอมารัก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 กันคนนี้
แอบชะแงชะแง
ได้แต่ชะเง้อชะเง้อ ได้แต่เพ้อแต่เพ้อถึงเธอ
คนนี้คนนี้
ตั้งเคยพบมาสวยกว่าคนไม่มี ที่ว่าอกหวั่นไหว แอบชะเง้อชะเง้อได้แต่ชะเง้อชะเง้อ ได้แต่เพ้อแต่เพ้อถึงเธอ
ไม่หายไม่หาย
ตั้งแต่เจอหน้ากันนึกวันน้องทันใด
เฮ้
จะได้ของหัวใจคนดี
จะได้ครอง
ของหัวใจคนดี
ปรบมือ
แม่ปรบมือให้กับพระเอกวาคิน
ขอบคุณครับขอบคุณครับใครอยากจะมอบรางวัลให้กับน้องวาคินนะครับก็มาได้เลย
โอ้
นะ วาคินจะเดินเรี่ยรายไหมให้เดินเรี่ยรายด้วยนะครับยังไงขอบาทมาให้วาคินสักใบหนึ่งนะครับให้วาคินได้เรี่ยรายให้กับทางวัดของเราด้วยนะครับ ในระหว่างที่วาคินออกไปเรี่ยรายนะครับก็ เป็นหน้าที่ของลุงบ้างดีกว่านะครับ
อ๋อเนาะ
ไหนๆญาติๆพ่อแม่พี่น้องมากันขนาดนี้นะครับ
ครับ
ฟังเพลงกันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่าเราได้รับอรรถรสจากการเทศมหาชาติทรงเครื่องกันไปพอสมควรและเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ชม รำวงจากคณะสอนสุพรรณโชว์
ครับ
นะครับต้องบอกว่าวันนี้เตรียมนางรำเตรียม การแบบมาเต็มที่วันนี้นะครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องที่นั่งฟังเทศกันเรียบร้อยแล้ว
เป็นไง
อย่าลืมขึ้นไปรำวงกันบนเวทีด้วยต่อเนื่องกันไปเลยนะครับอ่ะฟังผลงานเพลง
จ้ะ
ของกุ้งเลยแล้วกันนะ ถ้าคนคนดีครับ เธอมีมนต์ดำถึงหัวใจ ของพี
เสียงปรบมือหน่อ่ยครับ
และทุก
เป็นขวัญกำลังใจ
ของเรา
โยมที่กุ้งขึ้นดูข้าวตรงที่วัด
ก็เพียง ตาสบตาน้องใจ หัวใจของเราโดนสะกดให้มันเป็น เธอมีมนต์ดำหรือถึงทำให้เธอ ไอ้คอยคอยเธอ ตามเรื่องเท้า อยากเจอหน้าเธอ นานวันใดที่ไม่ได้ ฉันทำอะไร ฉัน เฝ้า รอ
ร่วมทำบุญกันนะโยมเนอะ
เกิดเป็นรักแรก
ถ้าจะให้วากินก็ใส่ในย่ามนะโยมนะ
จากประเทศไกลฉันยอมถวายชีวิตเป็นพระองค์คนดี
โยมร่วมทำบุญกันนะถ้าโยมจะให้น้องวากินโยมก็ใส่ที่ย่ามที่ตัวของน้องวากินเนาะ
แต่โยมฟังกันเถอะเลยนะ
เอามีสอยดาวด้วยนะพระเดชพระคุณนะ เอา ไปสอยดาวมาคารวะนะโยมนะ
รู้คุณ
เป็นขนม
เราได้ อาจารย์ก็ช่วยกัน ยอมถวายชีวิตเป็นทาง อนุโมทนาบุญนะครับใครที่ร่วมทำบุญกันนะครับเอาไว้โตรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนนะฮะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวก็พยายามเดินไปให้รอบนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับฟังผลงานเพลงนะครับ